เบาสมัยนี้ไล่สุดใส่แต่กางเกงในตัวเดียวคอหลอดเอาหมดเขาล้าม,มาบาทนี่ <c oughs> <c oughs> นี่เม็นยังง้อบาทนี่เม่นหนูตายบ้ <c oughs> เม็นพัดลมแท้ๆได้หนิพัดลมแท้ๆเหม็นแทงเหม็นคักอือกะไข่แน่แนแลนเลยเดี๋ยวเนาะแน่ว้าวคุณงใส่สิเป็นน้ำอากาศ อากาศบอดีออากาศห้อนอากาศบอดียายอนเจ้ามานั่งทอพะลบอย่างยุนี่ไม่ยังอะไรอีนี่เปลี่ยนแต่ซื้อกูอนนอนอนอนก็คือกันนั้นล่ละจะไปไซล่ะนี่่อยจะไปตลาดไปตลาดไปซื้อย่าง ซื่อของใส่ส่วนโตนีลากันนัดกันแล้วบ่แม่นบ๊อเออเออเออแล้วอันเมนบ่ที่ยางมากเมื่อกี้นี่เมนบ่ก็บอได้หละเมนเมนยังเดี๋ยวนี้มันมาเป็นบาดบาดเมนขึ้นหนูตายนี่นี่พัดลมนี่มันพานมามันพานมาเมนเมนเป็นไงเมนคักเมนแห้งมาทอเมน แห้งหมดตีพัดลมเนาะแมนนี่หันไข่เน,นี่ยแบบนี้เศ้าเลยแมนบอกเออวุ้มเ็นแล้วเอานี่เลือฟ้าเอาไปกินอียังหระเลือฟ้าผลิตภัณฑ์สำหรับสุภาพสตรีดูแลจากภายในอังนี่สิเห็นไหมนี่สุภายนอกหสร้างจังไดละ่ะ อยากได้วะอยากได้085-647-1234เพิ่นมาทรงหอดบ้านออันนี้คือพ่ีม่สันเอาข้องข่อยเนาะข่อยก็ไวว้นี่ห้องบุตตัวอย่าลืมสังไหนเด้อเออเอามามจำปีจำปีอย่างผู้บบาผู้บบาผู้จักอยูอ่บ่ผพูดใดวะขึ้นหนาคุณคุณเอา้าก็ไอ้สมหันเดี ไอ้สมใดไอ้สมซักเปลือยไปจีบกันแต่แง่เด๋ยเนาะผู้บ่าวคอยผู้บ่าวคอยเอ้ยเขามาจีบเจ้านี่เขามาจีบย่าว่าเถอะแต่คนมันแง่เนาะเฮ้ยจะกลับจะมาเล่มานี่ขี่ข้านกับขี่ข้านตื่นมาน่ะฟันกระบ่แปลงหัวจักแปลงอย่งเด้อฟันน่ะอย่าสิฟันแอตตาเซนเด้อบาที่นี่สวยมันน้ำกระบ่อาบ สบู่สมุนไพรเยอไผชิ่งลิงฮูจักอาบแน่ใน้องน้านันจำปีเนี่ยยงใหญ่เลื้อยสีบอกคันเขาสีหักตื่นสวยเขากะหักเฮ้ยคันเขาสีมักนอนเว้นอยู่เขากะมักเฮ้ยคันเขาสีหักน้าบ่อาบเขากะหักเฮ้ยและที่สำคัญเออคันเขาสีหักคือจังปักสมนี่อื ส่งในบอไซเขากะหักเฮ้อทันเขาสิฮะนั่นเม้นอีกแล้วเม้นเป็นตาไนเม้นทักเ បាទ